Sydney Sweeney คือนักแสดงสาวสวยสุดเซ็กซี่ชาวอเมริกันวัย ยี่สิบหก ปี ที่แจ้งเกิดจากซีรีส์ดราม่าวัยรุ่นยอดฮิตอย่าง Euphoria และหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานพุ่งเข้ามามากมาย พูดได้ว่า Sydney Sweeney ในตอนนี้ได้ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงแถวหน้าของฮอลลีวูดอย่างเต็มตัวแล้ว ด้วยหุ่นของเธอที่มาในระดับนางแบบสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบหก หน้าอกหน้าใจที่ใหญ่มหึมาเป็นเอกลักษณ์ก็มักจะทำให้สวีนี่ได้รับบทโชว์เรือนร่างโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งอยู่บ่อยครั้ง ทั้งหนังวัยรุ่น ทั้งหนังฮีโร่ ทั้งหนังนักแอบมอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน ความเซ็กซี่ของเธอก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลย ภาพจำการแสดงของสวีนี่นั้นจะไปในทางเซ็กซี่ มีฉากเย้ายวนใจ แต่ฝีมือการแสดงของเธอนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าความเซ็กซี่เลย Sydney Sweeney ถือเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทกับบทบาทที่ได้รับมากๆ ทำให้ผลงานทุกชิ้นของเธอน่าดูน่ารับชมซะเหลือเกิน วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าบทบาทโคตรดีโคตรเด็ดของดาราสาวสวยสุดเซ็กซี่ Sydney Sweeney จะมีบทอะไรบ้าง เรามาโบบาเธอกันเลยครับบทบาทบีสาวสวยที่แกล้งเป็นแฟนกับคู่กัด ในหนังเรื่อง Anyone But You เกลียดนักรักซะเลย เมื่อคู่จิ้นตัวจี๊ดเปลี่ยนเป็นคู่จริง งานนี้บอกเลยว่าฟินจนโลกต้องจำ Anyone But You เป็นภาพยนตร์ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ ของค่าย Sony Pictures มันเป็นหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่กำกับโดยวิลกัตนำแสดงโดย Sydney Sweeney เซ็กซี่สตาร์คนใหม่ และเกนพาวพ่อหนุ่มกล้ามแน่นที่แจ้งเกิดจาก Top Gun Maverick หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของหนุ่มสาวสองคน บีและเบน สาวสวยเซ็กซี่กับหนุ่มหล่อกล้ามล่ำที่เคยเดทกัน แต่ดันเป็นเดทที่ทำให้ไม่ถูกกันซะนี่ แต่เหมือนทั้งคู่จะมีดวงที่สมพงษ์กันแน่ๆ เพราะทั้งคู่ต้องกลับมาเจอกัน แถมยังมีสถานการณ์ที่ต้องทำให้แกล้งเป็นคู่รักกัน เพื่อหลอกเพื่อนๆในงานแต่งงานริมทะเลแสนโรแมนติกที่ออสเตรเลีย ความอลเวง ความรัก ความฮาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว Sydney Sweeney รับบทบาทเป็นบี สาวสวยสุดเซ็กซี่ที่ต้องแกล้งเป็นแฟนกับอดีตคู่เดท แถมยังเป็นคู่กัดเพื่อหลอกเพื่อนๆในงานแต่ง แต่ด้วยการดึงดูดของทั้งคู่ สุดท้ายก็ชอบกันแหละ แต่ระหว่างทางจะชอบกันยังไง เนื้อเรื่องจะฮาขนาดไหน คุณต้องตามไปดู บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ Sydney Sweeney ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ ความเซ็กซี่ของเธอไม่แผ่วไปเลยจริงๆ บทบาทพิปป้า สาวสวยที่ชอบแอบส่องเพื่อนบ้านใน The Voyeurs ส่องแส่ส่วน แซบกว่าการอยู่ใต้เตียง คือเผือกคนข้างบ้าน The Voyeurs เป็นหนังแนวอีโรติกที่ได้เซ็กซี่สตาร์อย่าง Sydney Sweeney มาแสดงนำ ซึ่งบอกได้เลยว่าสวีนี่ในเรื่องนี้เล่นเอาหนุ่มๆทั่วโลกเคลิบเคลิ้มเยิ้มกันเป็นแถวเลยล่ะ นี่คือเรื่องราวของพิปป้ากับโทมัสคู่รักหวานแหววที่เพิ่งได้ทำตามความฝันของพวกเขา นั่นคือการย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังใหม่ด้วยกัน แต่ห้องกว้างๆเปิดโล่งโดยกระจกใสนั้นทำให้พวกเขามองเห็นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างชัดเลยล่ะ ห้องที่มีหน้าต่างใหญ่ไร้ผ้าม่านทำให้เห็นทุกการกระทำของเพื่อนบ้าน พิปป้าและโทมัสเลยแอบดูแอบส่องเพื่อนบ้านสนุกยกใหญ่เลยล่ะ ก็เพื่อนบ้านชอบพาสาวๆมาบะบะโอบะบะกันทุกวัน พิปป้าที่แอบส่องทุกวันก็มีอารมณ์ร่วมด้วยนั่น แต่การแอบดูแอบส่องนี่แหละที่จะนำหายนะมาสู่พิปป้าและโทมัส ในเรื่องนี้ Sydney Sweeney จะรับบทเป็นพิปป้า สาวสวยที่ชอบแอบส่องมองดูเพื่อนบ้านจนถลำลึกไปสู่หายนะของชีวิตเธอ ซึ่งบทพิปป้านี้ก็เหมาะกับ Sydney Sweeney มากๆ เล่นเป็นนักแอบส่องที่มีอารมณ์ร่วมได้ถึงใจมาก แถมเรื่องนี้เธอก็ยังใจถึงถอดชุดออกหมดเห็นจุกเต็มๆ เหมาะสมกับตำแหน่งเซ็กซี่สตาร์คนใหม่จริงๆ โอ้โห งานดีจริงๆ ขอบอก บทบาทแคสซี่ ฮาวเวิร์ด สาววัยรุ่นที่ต้องการความรักแต่มักจบความสัมพันธ์แค่บนเตียง ในซีรีส์ดราม่าวัยรุ่น Euphoria เพราะเป็นวัยรุ่นจึงหลงทาง เปราะบางและเจ็บปวด Euphoria เป็นซีรีส์ดราม่าวัยรุ่นที่เข้มข้นและดึงดูดสายตาผู้ชมอย่างเรามากๆ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของนักเรียนมัธยมปลายกลุ่มหนึ่ง เมื่อพวกเขาเผชิญกับความท้าทายของวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นความรัก การใช้ยาเสพติด และสุขภาพจิต เรื่องราวนี้อิงจากประสบการณ์จริงของรูเบนเน็ต เด็กสาววัยรุ่นวัย สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งออกจากสถานบำบัด ซึ่งกำลังพยายามจัดการกับปัญหาการใช้ยาเสพติดและสุขภาพจิตของเธอ ในเรื่องนี้ Sydney Sweeney จะรับบทเป็นแคสซี่ ฮาวเวิร์ด สาววัยรุ่นที่กำลังมีความรักและเซ็กอันเร่าร้อน ตัวละครของเธอถูกมองว่าเป็นคนที่ปรารถนาความรักและความมั่นคง แต่มักจะจบลงด้วยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและปั่นป่วน ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ Sydney Sweeney ก็มีฉากเลิฟซีนที่ดีงามถูกใจแฟนๆทั่วโลกเลยล่ะ มันดีจริงๆนะขอบอก บทบาท Reality Winner ผู้หญิงที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานรั่วไหลรายงานลับเกี่ยวกับการแทรกแซงการเลือกตั้งต่อสื่อ ในหนังเรื่อง Reality หนังที่สร้างจากเรื่องจริงจากคดีความมั่นคงระดับชาติของอเมริกา Reality เป็นหนังที่สร้างจากเหตุการณ์จริงของการเข้าจับกุมอดีตเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งคดีนี้เป็นคดีความมั่นคงระดับชาติของอเมริกาเลย ตัวหนังนั้นจะใช้บทสนทนาจริงมาใช้ มันจะทำให้การเล่าเรื่องสามารถสร้างบรรยากาศความตึงเครียดและความอึดอัดได้เป็นอย่างดี ในเรื่องนี้ Sydney Sweeney รับบทเป็น Reality Winner ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานรั่วไหลรายงานลับเกี่ยวกับการแทรกแซงการเลือกตั้งของรัสเซียต่อสื่อ หนังเรื่องนี้มีบทสนทนาแบบคำต่อคำจากการถอดเทปบันทึกเสียงของ เอฟ บี ไอ ขณะที่ เอฟ บี ไอ สอบปากคำวินเนอร์ที่บ้านของเธอในปี สองพันสิบเจ็ด จนท้ายที่สุดเธอได้ถูกตัดสินจำคุก ห้า ปี สาม เดือน ซึ่งเป็นโทษจำคุกนานที่สุดเท่าที่มีมาสำหรับการเปิดเผยข้อมูลของรัฐบาลต่อสื่อโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งในเรื่องนี้ Sydney Sweeney ก็สามารถแสดงอารมณ์และท่าทางของตัวละครได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่งออกอารมณ์และบรรยากาศของเรื่องได้เป็นอย่างดี บทบาท Reality Winner นี่แหละที่เป็นเครื่องการันตีว่า Sydney Sweeney เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งของฮอลลีวูดเลย บทบาทจูเลียคาร์เพนเตอร์หรือสไปเดอร์วูแมนฮีโร่แมงมุมสาวพราวเสน่ห์ในหนังเรื่องมาดามเว็บ ผู้หยั่งรู้อนาคตและเหล่าฮีโร่หญิงพากันตะลุยเหล่าร้าย Sydney Sweeney เป็นนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งครับ ที่ได้มาร่วมโปรเจกต์หนังซูเปอร์ฮีโร่ของ Sony Pictures เรื่องใหม่อย่างมาดามเว็บ เป็นที่แน่นอนแล้วว่าสวีนี่จะรับบทเป็นจูเลียคาร์เพนเตอร์หรือฮีโร่พลังแมงมุมสไปเดอร์วูแมน ตามการ์ตูน comic ต้นฉบับ จูเลียจะเป็นนักศึกษาที่ถูกหลอกให้ไปเป็นตัวทดลองในการทดลองขององค์กรลับของรัฐบาลที่จะสร้างซูเปอร์ฮีโร่สุดแกร่งและทรงพลัง จูเลียถูกฉีดเซรุ่มที่ให้พลังพิเศษแบบเดียวกันกับที่ทำให้สไปเดอร์แมน เซรุ่มนั้นทำให้จูเลียกลายเป็นแม่สาวซูเปอร์ฮีโร่พลังแมงมุมในที่สุด ยังไม่แน่ชัดว่าตัวละครของสวีนี่จะได้บู๊แหลกขนาดไหนในหนังเรื่องนี้ แต่สวีนี่บอกกับพวกเราว่ามาดามเว็บจะเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่แตกต่างครับ เรื่องราวในมาดามเว็บฉบับหนังที่เราจะได้ดูนั้น มีดาโกต้าจอห์นสันรับบทเป็นหญิงสาวที่มีญาณพิเศษทำให้เธอมีตาทิพย์และสามารถทำนายอนาคตได้ เธอจึงใช้พลังพิเศษนี้ช่วยเป็นที่ปรึกษาและชี้นำทางให้บรรดาเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลไอ้แมงมุม ใครที่เป็นแฟนคลับทั้ง Sydney Sweeney และดาโกต้าจอห์นสันไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลย แม่จากสาวสายเซ็กซี่สู่ซูเปอร์ฮีโร่สาว เป็นไงกันบ้างครับกับ ห้า บทบาทของเซ็กซี่สตาร์คนใหม่ของฮอลลีวูด แต่ละเรื่องนั้นงานดีเลยใช่ไหมล่ะ สามใน ห้า บทบาทที่แนะนำไปนี้เป็นบทบาทที่โคตรเซ็กซี่เลยนะครับ สวีนี่ถอดเสื้อผ้าออกโชว์ทรวดทรงองค์เอวแม่ เธอใจถึงจริงๆขอบอก แถมบทบาทที่เรากำลังจะได้ดูก็เป็นบทฮีโร่ของ เอ็ม ซี ยู ที่สร้างโดย Sony Pictures อีกด้วย บทเรื่องมาดามเว็บจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ล่ะ แต่ที่รู้ๆคือผมจะไปดู Sydney Sweeney อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
ว้าวโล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